ชีวิตมีขึ้นและก็มีลงเวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อจงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญาอย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็นเป็นธรรมดาที่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราจะรู้สึกแย่แต่ขออย่าท้อแท้เพราะคงไม่มีใครที่จะแพ้ได้ทุกวัน ข่าวลือมักถูกสร้างโดยคนที่เกลียดส่งต่อโดยคนไม่คิดและถูกเชื่อโดยคนหูเบาผิดน้อยผิดมากไม่สำคัญสำคัญว่าสำนึกผิดหรือเปล่าครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดอาจทำให้ม่มีโอกาสได้แก้ไขคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในสิ่งที่ทำไม่มีความสำเร็จใดที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลา ความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานอย่าทิ้งความฝันเพียงเพราะรู้สึกว่ามันไกล ถ้าไม่ลองเดินไปแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าไกลจริงอย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิตอย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลายอย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจอย่าประมาทมากไปกับใจคนคืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุดเราจะเห็นดาวได้ชัดที่สุดแล้ววันใดที่เราทุกข์ที่สุดเราจะได้เห็นว่าใครรักเราที่สุด ข้อดีของวันที่เราอ่อนแอที่สุดคือเมื่อมันผ่านไปได้มันจะกลายเป็นวันที่เราเข้มแข็งที่สุดเช่นกันวันนี้ท้อไม่เป็นไรขอใจสู้พรุ่งนี้ยังมีอยู่ให้แก้ไขมีความหลังเป็นบทเรียนใช้สอนใจอนาคตวันข้างหน้าเป็นอย่างไรอยู่ที่เราบางครั้งเรามองหาสิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มีและบางครั้งก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนทำให้สิ่งที่มีนั้นหายไปอยากรู้ตัวตนต้องทน